ขนมร้านนี้มันอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ยพรุ่งนี้สงสัยจะต้องไปซื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งโอ้ตอนนี้ฉันกลัวมากเลยนะฉันไม่อยากโดนจับเลยฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตรงนี้มีถังขยะอยู่แล้วก็มีปลาเน่าเราจะต้องนี่หยิบปลาเน่าขึ้นมาโยนให้กับปลาฉลามเดี๋ยวก่อนนะพี่ชอบกินปลาเน่าหรอโอ้โหตำรวจคนนี้รสนิยมต่ำมากยังพี่ปลาฉลามยังกินโดนัทไม่เสร็จนะคะโอ้โหห่วงกินจริงๆอ้าวตำรวจคนนี้นั่งแทะกระดูกอยู่โอ้โหแบบนี้มันอู้งานนี่ลอกกระบองตีหัวไปเลย ออกกำลังกายสักหน่อยกล้ามฉันจะได้ใหญ่ๆนักโทษจะได้กลัวฉันยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหตรงนี้มีป้ายประกาศจับอยู่นะคะอะไรเนี่ยโอ้มีนักโทษแอบอยู่เบาๆนะทุกคนตอนนี้ฉันกำลังแอบผู้คุมอยู่เราจะต้องทำไงลบอันนี้ออกปึ๊บไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวก่อนตรงนี้อะไรเราจะต้องลบใช่ไหมปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวก่อนเด้งโอ้เดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆเก้าอี้มันพังได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ดูเหมือนว่ามันจะตลกร้ายตอนนี้นักโทษกำลังจะโดนผู้คุมเอากระบองตีหัวอยู่นะคะเราจะต้องช่วยเขาสักหน่อยอันนี้อะไรอ่ะได้ปะไม่ได้ลบอันนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนมันมีปืนอยู่ลบปืนออกปึ๊บนี่ไงหยิบปืนเลยนี่คือการยิงอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ปืนไม่มีลูกโอ้ตอนนี้ฉันเป็นแพนิคมากเลยฉันกลัวตำรวจจะมาจับฉันมากเลยตอนนี้โอเคเราจะต้องลบอะไรดีเฮ้ยในดินชักมันมีกระดูกอยู่นะคะอ๋อนี่ไงลบตรงนี้ออกโอเคเอามาคุมหัวเดี๋ยว <laughs> ไม่เห็นจริงอ่ะผู้คุมเห็นจริงปะไม่เห็นโอ้โหเห็นแต่ก่อนเริ่มสงสัยแล้วนี่เตะไข่ผู้คุมแม่งโอ้ยในที่สุดฉันก็โดนจับอีกแล้ววันหนึ่งฉันโดนจับกี่รอบวะเนี่ยโอเคฉันจะต้องเอาชีวิตรอดอีกแล้วตรงนี้มีหน้าต่างอยู่โอเคปีนขึ้นไปเลยเฮ้ยหยุดนะเว้ยไอ้นักโทษโอ้โหเป็นการหลบหนีที่หวาดเสียวมากเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหข้างบนมีปลาอยู่มีนกกับปลาอะไรต่อนี่เลยนกทำไงโอ้โหนกจิกตำรวจจิกมันเลยลูกจิกมันนี่สมน้ำหน้าตกลงไปเลยว้ายเดี๋ยว <laughs> ชนต้นไม้หน้าแหกไปเลยแกล้งหลับแกล้งหลับก่อนแกล้งหลับก่อน ตำรวจมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันแกล้งหลับโอ้โหดูเหมือนว่าเจ๊กระต่ายนี่จะแกล้งหลับโอ้ในโถส้วมมันมีช้อนอยู่นะคะเอาไงดีโอ้ตะกอนตรงนี้โอ้มีหลุมกับดักอยู่ว้ายตกโอ้โหสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่าแผนของฉันนี่มันสุดยอดจริงๆเลยฮิฮิฮิโอ้ยจะเข้าทางไหนดีล่ะเนี่ยตรงนี้ลิฟต์ไม่ได้ลบปุ๊บโอ้โหตรงนี้มีกรงขังอยู่นะคะโอ้ยตรงนี้ก็มีตำรวจแอบอยู่ในท่ออยู่จะทำยังไงล่ะอ๋อนี่ไงเขาจะต้องมีวิธีอ้ายเดี๋ยวก่อนไว้ตายหาแล้วอ้าวขึ้นมาไม่ได้สมน้ำหน้าสะโพกใหญ่ไปหน่อย <laughs> บ๊ายบายนะคะคุณตำรวจ เฟรนช์ฟรายลดราคานี่มันอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ยกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ดูเจ้โชว์หน้าอกอยู่ในทีวีโอ้โหตำรวจคนนี้วันๆไม่ทำอะไรกินแล้วก็ดูทีวีโอเคตรงนี้มันมีหน้าต่างอยู่นะคะหรือว่าถังขยะลบตรงนี้ก่อนปึ๊บตกไหมไม่ตกว่ะโอ้เดี๋ยวอยู่ดีๆทีวีก็เปลี่ยนเป็นปลาฉลามอะไรเนี่ยโอ้แต่ก่อน <laughs> หนังฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอ๋อเจ๊กระต่ายเขาแอบอยู่นะคะอันนี้อะไรอ่ะเจ๊เขากำลังอ๋อ ฉันสงสัยอยู่นะสิว่าตำรวจที่นี่มันมีตำรวจกระต่ายด้วยหรอโอเคไม่ใช่เจ๊คนนี้เขากำลังปลอมตัวมาจ้ะวิ่งสิวิ่งโอ้ยรอฉันแป๊บหนึ่งนะหยุดนะอีตำรวจเอ้ยไม่ใช่ดิหยุดนะอีกระต่ายนี่ตอนนี้กระต่ายสับขาหลอกนะคะนี่เอาบันไดทิ้งไปเลยค่ะเข้ามาไม่ได้นอนสบายใจสมน้ำหน้าแมวตำรวจมันโง่ โอเคต้องทำโอ้เดี๋ยวก่อนในโหลนี้มันมีระเบิดอยู่แล้วก็ลบอะไรเนี่ยลบอันนี้อ๋อมันเป็นประตูโอ้โหมันเล่นกลหรือเปล่าเดี๋ยวตายแล้วตำรวจจะเข้ามาได้แน่นอนจังหวะนี้ฉันวิ่งหนีก่อนละค่ะโอ้โห หน้าต่างเป็นประตู เฮ้ย ฉันตื่นเต้นมากเลยแต่ตำรวจจะโผล่มาทางไหนอีกละเนี่ยโอเคมาทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยทางบนนั้นมันมีช่องทางหนีอยู่นะคะโอ้เดี๋ยวก่อนไฟไหม้โอ้ยหนีก่อนละค่ะฉันไม่รู้ล่ะไฟไหม้ไฟไหม้กระดับกันเองแล้วกันโอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วตอนนี้ไฟไหม้ตายแล้วฉันต้องหาถังดับเพลิงโอเคตรงนี้มีหรือเปล่าเอ้ยมีแรคคูนหนีอยู่นะคะโอเคแรคคูนอ๋อแรคคูนมีถังดับเพลิงโอ้ขอบใจมากเจ้าแรคคูนเดี๋ยวก่อนถังดับเพลิงไม่มีคุณภาพนี่ล่อตีไฟเลยละกันโอ้โหนึกว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมไฟไหม้ซะแล้วเอ้ยอย่าให้ฉันจับได้นะไอ้พวกนักโทษวันๆหนีแต่คุกรู้ไหมว่าฉันทำงานเหนื่อยขนาดไหนละเนี่ยเงินเดือนก็น้อยนิดจริงๆน่าสงสารตำรวจเขาจริงๆเลยนะคะมีกระต่ายแอบอยู่ข้างบนด้วยโอ้ตายแล้วตอนนี้โอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้ โดนซ้ำสองโอ้โหน่าสงสารจริงๆตำรวจคนนี้โอ้ยตอนนี้ฉันมึนงงมากเลยใครก็ได้เรียกปอเต็กตึงเอ้ยเรียกรถโรงพยาบาลให้ฉันหน่อยโอเคเรียกรถโอ้ยตรงนี้มีกุญแจอยู่นะคะแล้วไงต่อตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกกุญแจโอ้นี่ไงโอ้โหต่อเดี๋ยวขำอะไรไอ้เฮ้ยขำอะไรเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโห ปลาฉลามโหดมากลองเสียมตีหัวเลยเฮ้ยเมื่อกี้ฉันโดนเสียมตีหัวฉันจะต้องมาลงโทษกับนักโทษโอ้โหตรงนี้มันมีปืนอยู่นะคะอะไรเนี่ยตรงพุ่มไม้มีหนูเอ้ยมีหนูกินโดนัทอยู่เฮ้ยฉันเจอแล้วฉันจะลงเดี๋ยวแมวกลัวหนูงั้นเหรออะไรวะเนี่ยจริงๆแมวมันต้องกัดหนูไม่ใช่หนูวะโอ้โหตำรวจขี้ป๊อยอย่าจับฉันเลยนะคะคุณปลาฉลามโอ้ถ้าคุณอยากได้อะไรฉันยอมทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้แกจะต้องเข้าคุกยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเข้าคุกหรอนี่ฉันไม่ยอมหรอกค่ะฉันไม่ยอมหรอกนี่ตรงนี้มีท่อน้ำอยู่ตกลงไปในท่อน้ำนะคะปลาฉลามต้องอยู่ในท่อน้ำนะคะบ๊ายบายค่ะโอ้เดี๋ยว <laughs> ตัดภาพมาที่นักโทษจิ้งจอกคนนี้ยังมึนไม่หายนะคะโอ้โหตรงนี้มันมีผึ้งอยู่โอ้ผึ้งใจเย็นพี่โอ้โหผึ้งจิ้มตูดไปเลยโอ้ใจเย็นโอ้โหจิ้มรอบสองโอ้ตอนนี้ตูดฉันระบมไปหมดแล้วตอนนี้ฉันหิวข้าวมากเลยละเนี่ยฉันหนีตำรวจมาฉันไม่ได้กินข้าวโอ้โหแสบท้องจริงๆว่าแต่จะตกปลาได้เมื่อไหร่โอ้เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีปลาฉลามอยู่ อย่าบอกนะว่าจะเป็นตำรวจปลาฉลามหรือเปล่าโอ้โหใช่ด้วยเฮ้ยฉันมาพักร้อนโอ้โหยังมาเจอนักโทษอีกโอ้โหจะตกน้ำแล้วจะตกน้ำแล้วโอ้โหแล้วหินมันมีก้อนน้อยเดียวจังหวะนี้โอ้โหมีจระเข้อยู่ทางไงโอ้โหเดี๋ยวปลาฉลามเหยียบจระเข้สมน้ำหน้าเบาๆนะทุกคนอย่าส่งเสียงดังตอนนี้ฉันแอบอยู่ใต้สะพานเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยเมื่อกี้ฉันยังเห็นหางอยู่เลยโอ้ตรงนี้มันมีเถาวัลย์อยู่นะฮะโอเคลบเถาวัลย์ออกแล้วยังไงต่อไม่ได้ว่ะลบสะพานเฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเอาล่ะเจ้าจิ้งจอกกดโอ้โหสะพานหายไปทันตา bye bye ลอยไปกับน้ำเลยโอ้ help me ตอนนี้หมากำลังจะโดนจระเข้กัดโอ้โหแล้วดูเจ๊คนนี้เจ๊แมวคนนี้จะช่วยไหมเนี่ยโอ้โหตรงนี้มีกิ่งไม้กิ่งไม้อันน้อยหนึ่งจะทำอะไรได้วะน่ะแต่ก่อนตรงนี้มีระเบิดอยู่นะคะระเบิดนี่เสร็จอ้าวแล้วโยนให้แมวทำไมนี่แล้วก็แมวเตะไปให้จระเข้โอ้โหมึงจะโยนกันไปกันมาทำไมวะเนี่ยฉันขอกินแอปเปิลสักลูกหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะเนี่ยฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยฉันหนีคุกมาเนี่ยอย่างนี้โอ้โหมันมีกระรอกกินแอปเปิลอยู่แล้วไงโอ้เดี๋ยวก่อนมันมีป้ายเตือนว่ามีงูนะเนี่ยแล้วไงต่อจะโดนงูกินไหมล่ะโอ้เดี๋ยวก่อนลบลบนั่นไงฟ็อกซี่โอ้ฟ็อกซี่โอ้ตุบโอ้โหแล้วหน้ากระแทกกับต้นไม้ไปทีหนึ่งข้าวก็ยังไม่ได้กินแถมหน้ายังก็ต้องกระแทกกับต้นไม้อีกชีวิตของฉันอ้าวเจ้าเหมียวขำอะไรอ๋อมันรู้แล้วนะคะว่านักโทษแอบอยู่ในพุ่มไม้โอ้โหเดี๋ยว <laughs> พีกว่ามีหน้าไม้เขามีหน้าไม้นะคะโอ้ก่อนตรงนี้มันมีโอ้เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีรังผึ้งนี่นางพญาผึ้งถือไม้รอแล้วถือไม้จิ้มตูดรอแล้วแล้วไงต่อไม่ได้ว่ะทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยนี่ไงถือนี่อ๋อ ถือหน้าไม้ยิงไปในรังผึ้งนี่ต่อยเลยจ้านี่อีเจ๊แมวเซาอย่ามาซ่ากับผมนะครับโอ้โหดูเหมือนว่าอีเจ๊แมวคนนี้กำลังโมโหนะคะที่เราเอาไอ้นั่นยิงไปที่รังผึ้งแล้วเจ๊เขาก็โดนผึ้งต่อยอ้าวมันมีระเบิดซ่อนอยู่แล้วไงตืบเรียกว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนติดมือเจ๊มันระเบิดติดมือนี่เจ๊หน้าไหม้ไปเลยโอ้ยตำรวจหมามันจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันแอบอยู่ในท่อนไม้เขาจะไม่รู้หรอกถ้าแกไม่บอกโอเคตรงนี้ลบได้ปะเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนตัวอะไรว่าตัวตุ่นใช่ไหมโอ้ตัวตุ่นพ่นเมล็ดพืชยิงไปเลย thank you นะจ๊ะตัวตุ่นถ้าไม่ได้เจ้านี่คือฉันคือโดนจับแน่นอนตรงนี้มันมีสุสานอยู่นะคือน่ากลัวจริงๆเฮ้ยเมฆอันนี้ลบได้ปะเนี่ยปึ๊บเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ด้วยอันนี้ลบเฮ้ยอะไรอ่ะมันคือการ์ดอะไรวะปราบผีใช่ไหมโอ้เดี๋ยวก่อนมันมีศพสไปเดอร์แมนอยู่โอ้โหจังหวะนี้ขอยืมชุดหน่อยนะครับถือวิสาสะแต่ว่าบินไม่ได้โอ้โหโอ้ตำรวจจ๋าอย่าจับผมเลยตอนนี้ผมขอบินก่อนละกันเดี๋ยวมึงบินไม่ได้ไม่ใช่หรอมึงไม่มีพลังวิเศษเราจะต้องลบเฮ้ยมันมีกับดักอยู่ปึ๊บเหยียบเข้าไปโอ้เจ็บโอ้โหเท้าฉันบวมเลยตายแล้วตำรวจเขาถืออะไรมาวะน่ะงู <laughs> มันคืองูปะเนี่ยโอ้โหแล้วซึ่งโดนอะไรอยู่โอ้พ่นไปเลยอ๋อมันคือปลาปลากระเป้านี่เรียบร้อยเฮ้ยฉันน่าโมโหจริงๆเลยวันหยุดพักยาวแบบนี้แทนที่ฉันจะได้ออกเดทกับพี่จอนโอ้ยแต่ฉันต้องมานั่งจับนักโทษอีกโอ้โหตรงนี้มันมีนกแก้วอยู่นะโอเคอะไรมันมีไข่ด้วยไม่ได้พุ่มไม้เฮ้ยเจ๊เขาถืออะไรไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรอ่ะมันคือกากบาทปึ๊บอะไรวะคืออะไร โอ้โหเดี๋ยวท่อนไม้มาจากไหนโอ้โหจุกแทนเลยบอกตรงๆน้อยโมโหจริงๆเลยฉันยอมไม่ได้แล้วแกจะต้องโดนกระบองฟาดหัวอีกระต่ายน้อยโอ้ยเจ๊อย่าฟาดหนูเลยอะไรเนี่ยตัวตุ่นนะคะแล้วไงต่อปึ๊บไม่ได้ว่ะลบต้นมะพร้าวออกปึ๊บไม่ได้อะไรกับดักปึ๊บอ๋อนี่ไงลบกระบองออกแล้วกลายเป็นปืนนั่น <laughs> เจ๊ทำตัวเองนั่นน่ะโอ้โหเดินโดนก๊อกสองทำตัวเองนั่นนะไม่มีใครทำเลยนะ